ครั้งนี้ที่มาก็คือมากับญาติที่แบบจากล่าเสี้ยวนะคะเขาไม่เคยมาที่ฝั่งไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียวและครั้งนี้คือครั้งแรกของเขานะคะ ทักทายสวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะนะคะ ตอนนี้น้องหอมเองอยู่ที่แม่สายนะคะ บอกเลยว่าวันนี้น้องหอมมาอยู่ที่บ้านญาตินะคะ บอกเลยว่ามาทักทายพี่ FC นิดนึงหลังจากที่น้องหอมเองนะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่นะคะ พอดีว่าน้องหอมเองก็มีงานนิดนึงนะคะ มีธุระหรือมีงานยุ่งๆนิดนึงนะคะ และตอนนี้นะคะในคลิปนี้น้องหอมเองมาเปิดคลิปอยู่ที่แม่สายนะคะ ทางฝั่งไทยเลยนะคะ ก็ครั้งนี้มาส่งหลานนะคะ หลานซึ่งเป็น ลูกของน้องสาวพี่เขยนะคะ มาจากล่าเสี้ยวนะคะ ล่าเสี้ยวหลายๆ คนอาจจะรู้จักกันนะคะ ล่าเสี้ยวก็คือเป็น เมืองรัฐฉานที่คนเขากำลังสู้รบหรืออะไรกันอยู่นั่นแหละนะคะ ก็ น้องเขาอ่ะ ลูกของน้องสาวนะคะ ลูกของน้องสาวพี่เขยนะคะ เขามีปัญหาในเรื่องของอวัยวะนะคะของเด็กนะคะ ก็คือเป็นเด็กชายนะคะ ก็ เป็นตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะ น้องเขามีปัญหาในเรื่องตรงนั้นนะคะ ก็เลยจะมาปรึกษาหมอทางฝั่งไทยนะคะ แล้วก็จะไปปรึกษาหมอที่โรงพยาบาลใหญ่เชียงรายนะคะ แล้วก็ทีนี้เรามาแล้วเราไม่ได้เจอหมอนะคะ ก็ไม่รู้ว่าหมอเขาเข้าวันไหนหรืออะไรยังไงนะคะ ก็เลยมาพักอยู่ที่บ้านญาติแม่สายนี่แหละนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันตรงกับวันเด็กด้วยนะคะ ก็วันที่เรายังไม่ได้เจอหมอยังไม่ถึงวันที่หมอนัดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้กลับข้ามไปทางฝั่งนู้นนะคะ ก็เลยจะพากันเที่ยวงานในวันเด็กแห่งชาติด้วยนะคะ น้องหอมเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่างานที่นี่นะคะ บอกเลยว่าทางฝั่งไทยนี้นะคะ ก็จะมีงานจัดงานวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็วันเด็กแห่งชาติวันครู มีวันครูด้วย แล้วก็มีวันราชการต่างๆนานานะคะ แต่ทางบ้านน้องหอมเราไม่มีแบบนั้นนะคะ แต่ปีนี้นะคะน้องหอมมาอยู่ซึ่งมันตรงกับวันเด็กเลยนะคะ น้องหอมเองก็จะได้ไปเที่ยวดูในงานวันเด็กว่า ราชการนะคะเขาจัดอะไรให้กับเด็กนะคะ ในวันงานเด็กนั่นเองเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะเรายังไม่ออกไปไหนกันก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะคะ น้องหอมเลยเดินออกมาชมข้างนอกบ้านนิดนึงนะคะ จึงให้พี่ๆทุกคนได้เห็นกันนิดนึงนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าบ้านที่น้องหอมมาพักบ้านญาติตรงนี้นะคะ เป็นบ้านที่แบบ มันสไตล์เหมือนอยู่ที่บ้านของเราเลยนะคะ บ้านสองชั้นคือแทบไม่มีเลยนะคะ เป็นแบบ บ้านๆแล้วก็เงียบสงบดีนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่เห็นที่นี่นะคะ ก็จะเป็นคนเหนือนะพูดเหนือกับพูดภาษาไทยนะคะพี่ทุกคนเนาะก็คือแถวนี้ก็เห็นเขา ทำสวนนะคะทำนานะคะ แล้วก็ มีอะไรบ้างอ่ะ คนก็คือจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่าบอกเลยว่ามันวิวมันสวยเงียบสงบดีนะคะ นี่ถนนบ้านเขา คือเสื่อยางเสื่อปูนไปหมดเลยนะคะ ที่บ้านเราเนี่ยโอ้โหยังกึกกึกกักกักอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นซอยในบ้านนะคะดูเหมือนบ้านเราเป๊ะเลยนะคะ และข้างๆตรงนี้เขาก็ยังทำสวนอยู่นะคะนี่ ปลูกผักกาดนะคะ ปลูกผักกาดนะคะผักกาดดอกผักกาดยอดอะไรแบบนี้นะคะ ข้างทางดู วิวน้องหอข้างหลังนะคะวิวสวยมาก ถนนก็ตรงมากเลยนะคะ แล้วก็คนแถวๆนี้ก็เห็น มีคุณยายคุณป้าหรืออะไรพวกนี้เขาก็เห็นเขาพูดกันภาษาไทยใหญ่นะคะ ภาษาไตของเรานี่แหละนะคะ อาจจะเป็น คนไตของเราย้ายมาอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ใดแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าคนไตคนไทยใหญ่ไทยลื้ออะไรพวกนี้มันก็อยู่ทุกที่ทุกทางอยู่ทุกประเทศเหมือนกัน แต่เราแค่ไม่รู้ว่าเขาอยู่จุดไหนตรงไหนบ้างแค่นั้นเองนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ดูโอ้ เหมือนอยู่บ้านท่าเดื่อเลยท่าเดื่อนี่มีต้นไม้แบบนี้เยอะมากนะคะดู ต้นไม้ใหญ่ๆ เพราะมันเงียบตอนกลางคืนก็เงียบเงียบนะคะ อากาศเย็นนะคะ แต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าหนาวเหมือนที่บ้านน้องหอม ถ้าบ้านน้องหอมนี่ตื่นมานี่คือแบบโอ้โห หมอกคลุมไว้เต็มเลย แต่ที่นี่หมอกไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ก็อาจจะมีลมเย็นๆแค่นั้นเองนะคะ อ๋อเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งจะออกไปรับหลานกันนะคะ หลานก็คือไปโรงเรียนอยู่นะคะ เพิ่งอายุประมาณ3ขวบนะคะ ก็เดี๋ยวประมาณ3โมงบ่าย3โมงครึ่งจะไปรับหลาน แล้วก็เดี๋ยวพี่สาวกับพี่เขยนะคะ ญาติที่เรามาพักบ้านนี่แหละ เดี๋ยวเขาจะพาเราออกไปนอกบ้านไปดูว่าเขาจะไปดูในงานวันเด็กว่างว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็หน้าถนนใหญ่มีงานอะไรจัดบ้างนะคะ แล้วก็ในครั้งนี้ที่มาก็คือมากับญาติที่แบบจากล่าเสี้ยวนะคะ เขาไม่เคยมาที่ฝั่งไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียวและครั้งนี้คือครั้งแรกของเขานะคะ ที่ทำไมถึงต้องมา เพราะว่าต้องมารักษาลูกนั่นเองนะคะ ก็เลยมาถึงที่แม่สายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราออกไปรับหลานที่โรงเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันหน้าถนนใหญ่ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมออกเดินทางไปรับหลานที่โรงเรียนกันแล้วนะคะ นี่หลานตัวน้อยล่าเสี้ยว อาจจะเอ๋ นี่ฟงแรง ฟงแรงเต้ยนี่ก็ได้เต้ยในรถเต้ยในอีกหน่อยเนาะ ไม่มองนะคะ อายุเพิ่งจะ2ขวบ6เดือนนะคะ คนนี้แหละที่จะพาไปหาหมอนะคะ ตอนนี้ไม่เจอหมอแล้วก็พากันเที่ยวก่อนนะคะ ตอนนี้เตรียมตัวออกไปรับหลานที่โรงเรียนกัน นี่ เลยเลยเลย ตอนนี้เราออกเดินทางกันนะคะ นี่ตัวน้อยของเราเมารถ เวลาเห็นจะขึ้นรถกลัว กลัวรถนะคะ ดูหลับตาใหญ่เลย นี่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 ดู พูดแต่ภาษาอังกฤษซะด้วยนะคะ ดู หลับตาทำไมเนี่ย เต้ยหลับตาไปลูก เต้ยเกินเต้ยเกิน เต้ยรู้ โอ้ ห้องแรงอยู่ไหน มือมัดมือตาว่ะตุ๊กกู <laughs> ดูแกกลัวนะคะกลัวรถไม่ชอบนั่งในรถนะคะหลับตาอย่างเดียวดู ตัวเล็กนิดเดียวนะคะเมารถชอบเมารถนะคะ รอแป๊บเดียวเดี๋ยวถึงแล้วไปรับพี่กำตันที่โรงเรียนกัน เนาะมาปีไอดีจ้องเนาะ จะมาตามนุ๊กตลก <laughs> แอบมองแอบมอง <laughs> ตอนนี้นะคะเรามาถึงโรงเรียนที่หลานเรามาเรียนแล้วนะคะน้องกำตันนะคะเดี๋ยวมารับกัน ดูซิอยู่ตรงไหนเนาะ ตามพี่สาวไปนะคะเดี๋ยวเราไปรับกัน โอ้ โรงเรียนใหญ่มากนะคะชั้นอนุบาลเองนะคะ ตอนนี้ที่มาเพราะว่าในโรงเรียนเขาก็จัดงานกันด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากเป็นงานวันเด็กนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูหน่อย ว้ายนี่ไงนี่ไง กัปตัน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 ดูนี่หนูมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับโอ้โหสวยงามมากเลยเนี่ยน้องมารับกัปตันด้วยเนี่ยน้องอ่ะ ลืมแล้วเหรอ จำได้ไหม จำน้องได้ไหม เอารถกัปตันมารถกัปตันมา นี่นะคะโรงเรียนชั้นอนุบาลปีแรกนะคะหลานมาขึ้นนะคะโรงเรียนที่นี่นะคะยังเหลือน้องๆอีกมากมายนะคะที่พ่อแม่ยังไม่มารับนะคะนี่ เดี๋ยววันนี้นะคะตอนนี้มารับเด็กแล้วก็เดี๋ยวจะออกไป เที่ยวงานวันเด็กกันข้างนอกนะคะ โอ้โหบอกเลยข้างในกว้างใหญ่มากนะคะ มีเวทีนะคะ ใหญ่มากนะคะถ้าเป็นโรงเรียนจะใหญ่ขนาดไหนนะคะอันนี้แค่จุดที่มารับนะคะเด็กๆอนุบาลนะคะโอ้โหบอกเลยว่ากว้างใหญ่ สะอาดสะอ้านนะคะ <laughs> ถ้าเป็นทางบ้านน้องหอมนะคะถ้าเป็นอนุบาลก็โอ้โหเล็กนิดเดียวความกว้างประมาณแค่ห้องหนึ่งอ่ะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะอันนี้มีพื้นที่ให้ว่างเปล่าเยอะแยะมากมายนะคะ อ่ะตอนนี้เรา มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวดูงานวันเด็กกันบ้างนะคะว่าเขาจัดงานอะไรบ้างนะคะ ดู อันนี้ก็กลัวอย่างเดียวเลยเวลาจะขึ้นรถนะคะ ไปกัปตัน
ไปเลย
ตอนนี้นะคะเราพากันมาถึงที่หน้างานนะคะงานที่เขาจัดขึ้นในงานวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะคะบอกเลยว่ารถเราจอดไกลเหมือนกันนะคะและตอนนี้ก็คือหน้างานนะคะเขาก็จัดขึ้นแถวแถวหน้าอำเภอแม่สายนี่แหละนะคะก็เดี๋ยวจะลองเข้าไปเที่ยวดูนะคะครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเที่ยวงานวันเด็กนะคะบอกเลยว่าถ้าน้องไปหอมมานางน่าจะ อิจฉาถ้านางเห็นในคลิปน้องหอมนะคะนางต้องบ่นแน่เลยนางต้องบอกว่าหนูไม่ได้ไปเลยนะคะ <laughs> ดูไฟแสงสีข้างหลังสวยงามมากเลยนะคะ ไฟสวยงามมากๆเดี๋ยวเราไปดูในงานว่า มีอะไรยังไงบ้างและมีของกินเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าสำหรับน้องหอมนี่คือของกินต้องมาอันดับหนึ่ง เพราะชอบกินของกินในไทยนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูด้วยแหละนะคะ ว่าประเพณีงานวันเด็กของที่ไทยเขามีอะไรยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว้าว ไฟข้างหน้าสวยงามมากนะคะ นี่ เขามีการหมุนด้วยนะคะ ไฟข้างหน้าของเรามีการหมุนด้วยนะคะ บนท้องถนนวิวสวยงามมากนะคะ โอ้โห เสียงนี่คือตุ้มๆตั้มๆมาแต่ไกลเลยนะคะ ดูไฟ สวยงามมาก หมุนติ้วๆด้วยนะคะ โอ้โห วิวบรรยากาศตอนนี้นะคะ ช่วงยามเย็นวิวสวยงามมากเลยนะคะ ไปดูกัน ไปดูกันในงานมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็นหน้างานนะคะ ที่เรากำลังจะเข้าไปในงานนะคะ ก็จะมีขายของเสื้อผ้าของกิน นะคะ คนก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจริงๆเขาจัดมาหลายวันแล้วนะคะ เขาบอกว่าจัดมาตั้งแต่วันที่ 8 จนไปถึงวันที่ 11 นะคะ ก็วันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเดินดูว่ามีของกินอะไรบ้างนะคะ กะละแมกะทิสดนะคะ รอดูว่าเด็กน้อยของเราเจอของเล่นจะว่าไง ว้าว นี่นะคะ ตอนนี้เข้ามาถึงโซนนี้นะคะ ก็จะมาเจอโซนยิงปืนนะคะ ยิงปืนมหาสนุกนะคะ ยิงปืนเล่นๆนะคะ ได้การ์ตูนนะคะ และนี่ก็คือจะเป็นเรือโจรสลัดนะคะ โจรสลัด อันนี้ อุ้ย มีคนกำลังขึ้นไปเล่นแล้วนะคะ บอกเลยถ้าเป็นน้องหอมไม่กล้าขึ้นนะคะ เรือโจรสลัดนะคะ จุดตั๋วจำหน่ายบัตรคนละ 50 บาทนะคะ 1 ใบต่อ 1 ครั้งนะคะ ต่อ 1 เครื่องเล่นนะคะ แล้วก็จะมี ชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคะ ชิงช้าสวรรค์ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนที่ให้อาหารกระต่ายนะคะ นี่หลานๆก็เข้าไปข้างในเรียบร้อยนะ ไปให้อาหารกระต่ายน้อยนะคะ อันนี้กระต่ายจริงนะคะ ไม่ใช่ของเล่นนะคะ กระต่ายตัวจริงเลย เดี๋ยวดูหลานหน่อย ดูหลานหน่อย ดูหลานให้อาหารกระต่าย กระต่ายดูน่ารักมาก กินแครอทนะ กินแครอท <laughs> กินอย่างเร็วเลยนะคะ โอ้ ดูปากมันกินอาหารอย่างเร็วเลย แครอท แครอท แครอทถ้วยละ 20 บาทนะคะ ดูหลานๆ วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ ก็พาหลานๆมาเที่ยวนะคะ หลานๆพามาเที่ยวนะคะ ไม่ใช่เราพาเที่ยวหลาน ไม่ใช่หลานพาเที่ยวเราเที่ยวนะคะ หลานๆพาเราเที่ยว ถ้าน้องไปหอมเห็นนี่คือน่าจะร้องไห้แน่เลยนะคะ นางคงอยากจะมาด้วยนะคะ ตอนนี้เครื่องเล่นนะคะ เรือโจรสลัดขึ้นสูงมากนะคะ ดูน้องๆ ดูน้องๆขึ้นในเรือโอ้โหอยู่โอ้โหยิ่งอยู่ยิ่งขึ้นสูง แค่ดูก็เสียวตามแล้วนะคะ โอ้ย เสียวตูด <laughs> เสียวแทนน้องๆมากเลยดู โอ้ สูงมาก ยิ่งอยู่ยิ่งสูงนะคะ ค่าบัตรขึ้นคนละ50 บาทนะคะ ค่าบัตร โอ้ สีสันสวยงามมากนะคะ บอกเลยว่าเขาตกแต่งมาด้วยดีนะคะ พร้อมกับไฟข้างๆด้วยนะคะ แค่เห็นก็เสียวมากเลยไม่กล้าขึ้นนะคะ แน่นอน <laughs> และโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่ตักปลาสวยงามนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อกันอะไรยังไงนะคะ อันนี้ตามที่เห็นเคยเห็นในช่องต่างๆ ที่เขามาตักปลากันนะคะ ที่ตักก็คือจะใช้เป็นกระดาษนั่นเองนะคะ กระดาษในการตักปลานะคะ ใครได้เยอะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องลองตักนะคะ เดี๋ยวมาดูน้องๆกันหน่อยว่าตักปลาจะได้กันไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะตักปลาได้กี่ตัวนะคะ พ่อกับลูกหน้าตาเหมือนกันมากนะคะ พี่เขยกับหลานนะคะ ดูมาดูตักปลา อุ้ย หลุดแล้ว รอลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวนะคะ เห็นเขาตักกันได้เยอะมาก เอ้า ละลายแล้ว ดูหลานดูหลานเอาวันนั้นตักเลยนะคะเอาถังตักเลย ลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ จะได้กี่ตัว <laughs> ตอนนี้นะคะหลังจากที่ไปตักปลานะคะ ก็ได้แค่ตัวเดียวนะคะก็ตอนนี้เดินหาซื้อของกินของใช้นะคะ ก็มันคล้ายๆเหมือนเป็นตลาดนัดแหละนะคะ ก็จะมีของขายเยอะแยะมากมายนะคะ รวมถึงของกินด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะออกไปหาดูของกินนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ ช่วงยามเย็นวันนี้ก็คือขอมื้อเย็นของวันนี้นะคะ ก็ขอจบ กับ ที่นี่ละกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของกินกันค่ะ ในงานคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีอาหารต่างๆ นานา โอ้อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายเล่มยาวมาก สีสันน่ากินนะคะ เล่มยาวมาก โอ้มะม่วง มะม่วง โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย มะม่วงมีพริกเกลือต่างๆนานานะคะ หลากหลายเยอะแยะเลยนะคะ แต่ละร้านน่ากินหมดเลยนะคะ น่ากินทุกอย่างเลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวพาเด็กๆเดินดูก่อนนะคะ เดี๋ยวผู้ใหญ่เราเดี๋ยวค่อยเลือกกินอีกทีนึงนะคะ เดินดูก่อนแล้วกัน แต่ละร้านน่ากินหมดเลย นะคะน้องหอมเองก็กลับจาก งานวันเด็กแห่งชาติแล้วนะคะ หน้างานก็คือแบบมีแต่ของเล่นขายของอะไรทั่วไปนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้คือจะเป็นวันที่วันเด็กแห่งชาติจริงๆ คือเป็นวันที่ 11 นะคะ วันนี้น้องหอมถ่ายทำวันที่ 10 นะคะ ก็เลยยังไม่มีงานแสดงหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะคะ น้องหอมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่เคยมาสักปีหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นปีแรกเลยที่น้องหอมได้มา เที่ยวในงานวันเด็กแห่งชาตินะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ โอ้โห น้องพลอยหอมโทรมาร้องไห้ใหญ่เลยนะคะ พอดีน้องหอมอยู่ในงานนะคะ นางก็โอ้โหร้องไห้เลยแบบ นางบอกว่าทำไมไม่พาหนูเที่ยวบ้างเลยนะคะ ตอนพาหนูเที่ยวนี่โอ้โหไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับบ้านนะคะ เวลาแม่ไปคนเดียวนี่คือ เวลาไปคนเดียวนี่คือแบบไปไกลมากเลยไม่กลับบ้านเลยนะคะนางบ่นแบบนี้นะคะ <laughs> ตลกมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะกลับมาที่บ้านกันแล้วนะคะ ก็หาซื้อกินของกินมาเต็มเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปกินข้าวกันแล้วนะคะพี่ทุกคนเนาะก็น้องหอมที่แรกก็คิดว่าอาจจะมีงานแสดงโชว์หรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าในงานนะคะ แต่จริงๆไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คล้ายๆเหมือนเป็นตลาดขายของกินอะไรแค่นี้เองนะคะ ก็มีของกินมีเสื้อผงเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ตอนนี้เราก็ซื้อกับข้าวซื้อของกินมาเต็มเลย เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันค่ะ กัปตันกินข้าวไหมครับ กินไหมกินอะไรอยู่เนี่ย กินอะไรหมดแล้ว เยลลี่
มันมีคนดี
เยลลี่ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้ออีกเนาะ <laughs> แต่ตอนนี้กินข้าวกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวมากินข้าวกันนะคะ ทุกคน โอ้โห ซื้อของกินมาเพียบเลยนะนี่ เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ในครั้งนี้น้องหอมมาเชียงรายนะคะ ก็อาจจะมาหลายวันนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะถ่ายทำคลิปให้พี่ทุกคนได้ชมเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้พี่ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ